โอเคครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมทอน Arter นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะ อ่ะ มาทูบ <laughs> มาพูดถึงเรื่องอ่าผ้าที่ใช้ติดนะครับ ของผมเนี่ย มีคนถามมานะค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าพี่ใช้เป็นอะไรติด นะ อ่าเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ผม นะอันนี้เป็นผ้าที่ผมใช้ติดนะครับ อ่าจะเป็นงานผ้าร่มนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เป็นผ้ายางนะผ้ายางเนี่ย ใช้ดีเลยนะในยุคนั้นก็ใช้ดีเลย แต่ว่า ผ้ายางเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของเวลาเราเจอพวก ตอไม้หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ เวลามันทิ่มแทงเนี่ยบางทีมันทะลุเลย นะครับ ทะลุเลย แล้วก็เวลาผ้ายางเนี่ย เวลามันโดนกาวนะมันจะหดไวนะหดไว มันจะยากในการต่อลายนะครับ แต่ถามว่ามันมันต่อลายได้ไหมคนเก่งๆเซียนๆเขาก็จะใช้เป็นเทป เทปรูดไปก่อนนะครับ แล้วก็มาแง้มแง้มติดทีหลังนะครับ แต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งมันก็มีนะเพราะว่าเวลาสมมุติปีกหักใช่ไหมเวลาเราอยากแก้งานปีกอ่ะ มันไม่สามารถแกะได้เหมือนผ้าร่มไงมันก็คือต้องแบบเปลี่ยนสีใหม่ไปเลยอย่างนี้นะครับ แต่ว่าข้อดีนะมันจะถูกกว่า นะส่วนผ้าร่มนะผ้าร่มเนี่ยก็จะแพงขึ้นมาเลย เยอะพอสมควรเลย นะอันนี้ก็ตกละเม็ดละแปดสิบนะ เม็ดละแปดสิบ อันนี้เป็นสีดำนะผมชอบเหมือนกันนะสีดำ แล้วก็ผ้าร่มเนี่ยมันจะมีความหนานะความหนากว่าผ้ายาง นะ เล็กน้อยนะ เออไม่มากนะครับ แต่ถามว่าถ้าการขึ้นดีนะของว่าวนะผมว่าผ้ายางเนี่ยขึ้นดีกว่าเล็กน้อยแค่นั้นเองเล็กน้อย แต่ถ้าความทนทานเนี่ยบอกว่าผ้าร่มเนี่ยจบเลยทีเดียวจบเลย สมมุติเวลาปีกหงปีกหักเนี่ยเราสามารถแก้แก้งานได้ง่ายด้วยนะครับ เวลาต่อลาย นะต่อลายได้ง่ายนะครับ ผมบอกเลยว่าต่อลายง่ายกว่านะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบต่อลายโดยการที่แบบว่าไม่มีเทปไม่มีอะไรมาติดหรือ ไม่มีอะไรมา อันนี้เลยก็คือผมชอบต่อแบบสดๆเพียวๆเลยก็คือตัดปั๊บติดกาวปุ๊บตัดปั๊บติดกาวปุ๊บเลยนะครับ จะไม่มีการแบบว่าเอาเทปใส่มาลองมาอะไรเลยนะครับ ก็คือสำหรับผมผมคิดว่าไอเนี้ยแม่งต่อง่าย นะผ้าเนี้ยต่อง่าย แต่ว่ามันก็จะ อ่ามีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลามันโดนความร้อนเนี่ย ผ้าร่มเนี่ย มันจะหดตัวนะครับ มันจะหดตัว ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราติดเบ้าใช่ไหมถ้าสมมุติเราติดตึงนะเราติดตึงปั๊บพออากาศร้อนเนี่ย มันจะดึงนะ มันจะดึงปีกดึงทุกอย่างเลยนะครับ ที่เป็นผ้าร่มเนี่ยมันจะดึงนะครับ โดยเฉพาะพวกสีแดงสีน้ำเงินสีที่มันเข้มๆนะ สีที่มันเข้มๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดึงดีนะ สีดำของผมเนี่ย ผมว่าดึงไม่ค่อยเท่าไหร่นะสีดำสีเขียวเนี่ย ดึงค่อนข้างน้อย แต่สีขาวก็ดึงแรงเหมือนกันนะครับ คือมันหด หดเยอะนั่นเองนะครับ ก็คือ อ่าวิธีการที่จะทำให้มันหดได้น้อยที่สุดเนี่ยผมว่า หนึ่งเลย นะเวลาเราติดเนี่ย เราติดแบบว่าอากาศร้อนๆเนี่ยให้ผ้ามันหดก่อนแล้วก็เอามาติดช่วงนี้เลยช่วงแบบร้อนๆเลยหรือไม่ก็เอาไปตากแดดไปเลย ตากแดดจนมันหดนะครับแล้วก็ ค่อยมาใช้ติดนะครับเวลาติดก็คือติดเสร็จ มันก็จะหดไปในตัวนะครับหดไปในตัวเลยมันจะลดอาการของอ่าเขาเรียกว่า อาการหดของผ้าได้เยอะ ค่อนข้างเยอะเลยอันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้นะผมจะเอาไปตากแดดก่อนเอาไปตากแดดแล้วค่อยมาติดแต่บางทีถ้าขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจก็ติดเลยเลยนะแต่ติดหย่อนๆหน่อยไม่ต้องตึงมากนะ แต่ก็ผมว่าตากแดดอะดีนะตากให้มันหดก่อนตากให้หดแล้วค่อยเอามาใช้นะครับ แล้วก็ผ้า ผ้าร่มนะมันจะมีลักษณะประมาณสามอย่างนะที่ผมเห็นที่เขาใช้กันนะก็คือจะเป็นแบบนี้ นะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบทั่วไปปกติแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่มันจะเป็นลายมาคอส อันนี้เนี่ยจะไม่ค่อยหดจะไม่หดเลยแหละนะถ้าอันที่มันเป็นลายมาคอสจะไม่หด แต่ว่าจะหนากว่าอันนี้ นิดหน่อยนะบางทีเขาก็บอกว่ามันหนักไปบางคนเขาบอกนะแต่ผมก็ไม่เคยใช้นะ เออแล้วก็อีกอันนึงที่มันจะเป็นเคลือบประหลอดสีเทาๆข้างหลังอะ่ะเอออันนั้นก็จะแพงหน่อยเมตรยี่สิบมั้งนะเมตรร้อยยี่สิบอันนี้เมตรแปดสิบ เอออันนั้นผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะว่าใช้ดีหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวผมชอบแบบนี้ ก็คือ จะใช้เป็นการ อ่า ตากแดดนะครับตากแดดแล้วก็พยายามติดหลายๆสีนะการที่เราติดหลายสีเนี่ยจะลดในเรื่องของ ความยืดหยุ่นได้นะ ทำให้มันแบบว่าไม่ค่อยดึงนะครับ ถือว่าใช้ได้นะผมสังเกตเวลาเราติดหลายๆสีตรงปีกเนี่ยนะติดไขว้ยิ่งติดไขว้แบบว่าหลายๆทรงหลายๆลายเนี่ย มันจะทำให้แบบการหดของปีกอะไม่ค่อยมากนะครับแต่ถ้าใครที่ติดเป็นสีเดี่ยวสีเดียวไปเลยอะ ส่วนใหญ่แล้วมันหดนะครับมันดึงแรงนะแล้วหด แล้วก็ถามว่าซื้อได้ที่ไหนนะครับ ซื้อได้ตามร้านขายผ้าทั่วไปเลยนะครับโดยเฉพาะร้านใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีนะ ร้านที่เขาขายพวกผ้า ผ้าเอาไว้ถักเย็บ ผ้าหลายๆชนิดร้านผ้าใหญ่ๆอ่ะส่วนใหญ่จะมีนะครับงานผ้าร่มนะหรือถ้าไม่มีนะผมว่า search อินเทอร์เน็ตน่าจะมีเหมือนกันนะผ้าร่มติดว่าวลองไปพิมพ์หาดู นะส่วนตัวเนี่ยร้านเนี่ยผมซื้ออยู่นะครับผมอยู่โคราชเนาะมันอยู่ตัวเมืองโคราชนะครับจะอยู่ตรง อ่าตรงข้ามร้านเก่านะ คลังเก่านะครับตรงข้ามคลังเก่านะครับแถวๆหลังย่าโมนะจะเป็นคลังเก่าตรงนั้นจะมีร้านผ้าประมาณสามร้านนะถ้าผมจำไม่ผิดสองหรือสามร้านนี่แหละจะไม่ใช่ร้านจะอยู่ติดห้างทองนะขวามือ นะขวามือ ก็คือมันอยู่ตรงข้ามกันแหละนะมันมีร้านผ้าไม่กี่ร้านตรงนั้นนะ นั่นแหละก็ไปถามเขาว่า อ่าขอซื้อผ้าร่มปิดว่าวหน่อยครับนะเดี๋ยวเขาก็พาไปนะครับเลือกเลยนะครับหลายสีอยู่เหมือนกัน ก็ตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็มันดีตรงที่ว่ามัน เวลามันติดต้นไม้หรืออะไรเงี้ย คือมันไม่ค่อยมีปัญหาขาดหรืออะไรเลยนะไม่ไม่ขาดเลย แล้วก็ถ้าสมมุติมันเปื้อนมันอะไรเนี่ยเราสามารถ อ่ เอาน้ำมาล้างมาเช็ดถูได้ผมเห็นบางคนเอาอะไรมาซักก็มี <laughs> นะครับคือมันดีนะครับค่อนข้างดี นะก็เขาเรียกว่าเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะครับมันก็จะมีวัสดุให้เราเลือกใช้เยอะมากนะครับ หรือใครที่สะดวกเป็น ดั้งเดิมนะเป็นพวกผ้ายางนะเป็นถุงพลาสติกหรือเป็นงานพวกถุงปูนอย่างเงี้ยคือมันก็ใช้เล่นได้นะถ้าเราไม่ได้แบบว่าเราเอาไป อ่าทำจำหน่ายหรืออะไรที่แบบว่าให้งานมันสวยหรืออะไรเงี้ยคือคือถ้าทำเล่นเนี่ย คือใช้ได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราสะดวกใช้แบบไหนนะครับอันนี้ก็มานำเสนอนะครับสำหรับงานผ้าร่ม นะครับใครที่ อยากลองใช้ลองไปหาใช้ดูนะครับจะได้รู้ว่ามันมันดียังไงหรือว่ามันถูกแพงอะไรยังไงจะได้ตัดสินใจกันนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะเดินเป็นงานผ้าร่มอย่างเดียวเลยเพียวเลยนะครับจะไม่ได้ทำเป็นผ้ายางแล้วนะครับก็เปลี่ยนเป็นผ้าร่มหมดนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับผ้าร่มนะใครที่ อยากลองนะอยากลองลองไปหาซื้อดูนะครับหรือลอง search หาที่อินเทอร์เน็ตนะครับน่าจะมีนะครับผ้าร่มปิดว่าว นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ